รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สารในสมองอะไรบางอย่างของน้องน่าจะผิดปกติเดินได้ค่ะแต่ว่าน้องไม่กินข้าวไม่พูดไม่สื่อสารกลัวสิ่งแวดล้อมภายนอกบางวันมาม่าห่อหนึ่งกินกันสองคนกับลูกแล้วก็ใส่ข้าวด้วยแล้วช่วงโควิดเนี่ยนะคะพอมาเจอรอบสามนี่พี่แทบจะไปไม่ไหวแล้วเหมือนจะขาดใจแล้วอะพี่
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้เรามาติดตามเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง ที่ชีวิตเผชิญมรสุมราวกับบทละคร ระหกระเหเร่ร่อนทำทุกหนทางเพื่อพยุงครอบครัวที่มีลูกเล็กถึงสองคน และหนึ่งในนั้นยังป่วยเป็นออทิสติก แต่การเดินบนเส้นทางชีวิตแต่ละก้าวของพวกเขามันไม่ง่ายเลย
เอาขาออกลูกโซดาขาติด ต่อหลังนะนะยก ครอบครัวคุณแม่มีทั้งหมดสี่คนค่ะก็จะมีคุณพ่อนะคะพ่อน้องมีคุณธนิตแล้วก็มีคุณแม่ค่ะแล้วก็มีน้องที่พิการน้องน้ำแข็งแล้วก็มีน้องคนเล็กค่ะน้องโซดาน้องป่วยสมองพิการออทิสติกแล้วช่วงโควิดเนี่ยนะคะมันก็จะหนักหนักมาตลอดอะพี่พอมาเจอรอบสามนี่พี่แทบจะไปไม่ไหวแล้วเหมือนจะขาดใจแล้วอะพี่วนเวียนอยู่กับชีวิตที่แบบมีแต่นี่อยู่ในหูพี่นึกออกไหมคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการ โฮป ประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับผม วันนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าวครับลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด เขตวังทองหลางครับผม วันนี้เรามาให้กำลังใจครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นครอบครัวซึ่ง ต้องการกำลังใจอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเขามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ชีวิต พ่อแม่และก็ลูกสองคน ส่วนจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าครับ
แข็งยกมือ น้ำแข็งยกมือสิ ต้องหวังอะครับ ไม่งั้นเราจะไม่มี
กำลังใจ
กำลังใจในการ
หวังว่าเขาจะเห็นเขาเติบโตไปเรื่อยๆหวังว่าลูกจะได้รับการรักษาได้ไปหาหมอได้ฝึกพูดได้มี
ทำงานต่อไป
นี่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 ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เนี่ยเข้าไปเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
พัฒนาการอะไร อยากได้ยินสักครั้งให้เขาเรียกแม่ค่ะอยากได้ยินแม่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนลูกคนอื่นเขาน่ะ โอ้ยมาจริงด้วยนิด
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
จำได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลุงบินกับลุงเอกพันธ์สิสวัสดีครับ
จำได้ไหมโซดาจำได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
โอ้ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับคุณการศินีนะครับแล้วก็
สวัสดีค่ะ
คุณธนิตนะครับซึ่งเป็นสามีภรรยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กันนะฮะเป็นบุคคลต้นเรื่องในวันนี้ผมจะให้คุณต่ายนะครับเล่าถึง ชีวิตครอบครัวนะตอนนี้ทำไมถึงแบบโอ้โหชีวิตแบบสุดๆมากแทบจะก้าวต่อไปไม่ไหวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับในชีวิตของเรา
เพราะช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะทั้งโควิดรอบแรกรอบสองรอบสามค่ะ
ครับ
รอบแรกก็ยังพอทนทนได้รอบสองนี่เหมือนเหมือนเราจะจมน้ำแล้วค่ะ
จะปิ่มอยู่แล้วปิ่มปิ่มแล้วนะ
ค่ะอย่างนั้นเราจะท่วมอยู่แล้วค่ะพอรอบสามนี่
มิดเลย
มิดเลยค่ะตายสนิทเลยค่ะ
คุณต่ายเนี่ยมีลูกสองคนลูกผู้หญิงคนเล็กอายุสี่ขวบ
ค่ะคนโตก็ผู้หญิง
คนโตคือเก้าขวบ
ค่ะ
เป็นออทิสติก
ออทิสติกค่ะ
ออทิสติก
แล้วจะทั้งกี่ปีถึงรู้ว่าลูกเป็นเป็นเป็นออทิสติก
หนึ่งขวบแปดเดือนนะคะหนึ่งขวบแปดเดือน
ขวบกับแปดเดือนตอนนั้นรู้สึกเป็นไงเสียใจตกใจไหม
ตกใจมากแล้วไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเพราะลูกเราปกติหมดค่ะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
เรารักของเราอะเนาะเขาจะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
มาเลี้ยง
นะเขาก็คือแก้วตาดวงใจของเรา
ใช่ครับ
สารในสมองอะไรบางอย่างของน้องน่าจะผิดปกติเดินได้ค่ะแต่ว่าน้องไม่กินข้าวไม่พูดไม่สื่อสารกลัวสิ่งแวดล้อมภายนอก
ตั้งแต่นั้นเรารู้ว่าลูกเราเป็นอย่างนี้เราพร้อมที่จะตั้งรับไหม
ก็คุณหมอก็ส่งตัวค่ะหมายถึงตัวเรานะคะตั้งรับก็คือให้คุณพ่อทำงานแม่ก็ดูแลน้องไปไปแล้วก็พาน้องไปฝึก
อ่า คุณต่ายผมได้ข่าวมาว่าคุณต่ายนี่โยกย้ายสถานที่บ่อยมากมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ หาเงินหาเงินคนเดียวหัวหน้าครอบครัวหาเงินคนเดียวใช่ค่ะแล้วสี่ชีวิตแล้วลูกพิการด้วยพอเราไปอยู่ใช่ไหมคะอยู่ที่ไหนก็อย่างเงี้ยค่ะเราจะติดขัดเรื่อง
ก็คือสามีใช่ไหม เงิน
ค่าจ่ายค่าเช่าก็ต้องย้ายออกอะค่ะ
นี่เราย้ายมากี่เที่ยวแล้ว
สามแล้วค่ะตอนช่วงที่มาเป็นรปภนี่ที่สุดเลยค่ะพี่ทั้งเราท้องแล้วรายได้แค่วันละสี่ร้อยหกสิบห้าบาทอะค่ะแล้วเงินเดือนออกเป็นเดือนนะพี่บางวันมาม่าห่อหนึ่งกินกันสองคนกับลูกแล้วก็ใส่ข้าวด้วย แล้วก็ผ่านผ่านอะไรแบบนี้ช่วยใช้ชีวิตอยู่แบบนี้จนคลอดน้องอะค่ะก็น้องคนสุดท้องอะค่ะก็ก็มาอยู่กันปกติเพราะทีนี้พอมีเริ่มมีแอปพลิเคชันส่งอาหารเข้ามาแล้วในในในกรุงเทพ พ่อเขาก็สมัครก็เลยตัดสินใจออกจากรปภไปฟรีดาวมอเตอร์ไซค์มาเพื่อที่จะมาวิ่งโดยตรงแล้วก็ออกจากงานตรงนั้นมาเพราะมันไม่พอสี่คนน่ะพี่
ถ้าสมมุติว่าถ้าผมไม่ทำอะไรเลย ลูกก็จะอด เคยเห็นลูกอดครั้งหนึ่งลูกเดินมาขอเงินซื้อขนม แล้วเราไม่มีให้สักบาทเราโอ้โห มันแย่ที่สุดแล้วที่มันบรรยายไม่ได้ครับ ว่าลูกขอแค่ห้าบาทสิบบาทยังไม่มีตังค์เลยแบบว่าปฏิญาณตนว่า ทำได้ทุกอย่าง พ่อแม่อดได้แต่ลูกห้ามอด อาชีพไรเดอร์อย่างพวกผมเนี่ย คนสมัครเยอะคนตกงานเยอะเขาก็เห็นว่าเป็นอาชีพที่อิสระและหาเงินง่าย แต่ กำลังสั่งกำลังซื้อเนี่ย มีเท่าเดิมแต่ไรเดอร์เพิ่มขึ้น เป็นสิบเท่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอแน่นอน บางวันออกไปค่าน้ำมันยังไม่มีเลยครับไม่ได้งานเลยก็มี
เมื่อก่อน
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเขาไม่ได้อยู่ห้องนี้นะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนอยู่ที่ไหน
อยู่ห้องข้างบนค่ะ
ข้างบน แล้วเพราะอะไรถึงมาอยู่ตรงนี้
เราไม่สามารถจ่ายเขาได้
เขาเลยให้ออก
ค่ะ
แล้วมาอยู่ห้องนี้
ค่ะมาอยู่ห้อง
ห้องนี้คือห้อง
ห้องนี้เมื่อก่อนเป็นห้องเก็บของทั้งสองห้องเลยค่ะ
เขาให้มาอยู่ห้องเก็บของเพราะว่าตัวเองไม่มีเงินจ่าย
ไม่มีที่ไปค่ะ ค่าใช้จ่ายมันยังเท่าเดิมหมดค่ะมันค่าห้องค่าไฟแนนซ์งวดรถที่เราใช้ขี่ทำมาหากิน แล้วก็ค่าแพมเพิร์สลูกเราที่พิการ พ่อเขาอะสู้มากค่ะแล้วเวลาเราพูดเรื่องท้อกับเขาเนี่ยเขาจะให้กำลังใจเรามันต้องผ่านไปได้ เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีเขาจะชอบพูดคำนี้
ถ้าพ่อแม่ท้อลูกจะอยู่ยังไง เพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องท้อไม่ได้ถ้าเราเป็นที่พึ่งเขาไม่ได้เนี่ย แล้วเขาจะไปพึ่งใครได้ไม่มีคำว่าเหนื่อยนะครับผมออกแต่เช้าตีห้ากลับบ้านเที่ยงคืนอย่างเงี้ยกลับมาปุ๊บลูกวิ่งเข้ามาหาลูกเฝ้าลูกรอที่จะเล่นด้วยเราก็ไม่เหนื่อยไม่มีคำว่าเหนื่อย
เอาละครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมอบเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
พร้อมด้วยถุงยางชีพอีกหนึ่งถุงนะครับขอมอบให้นะครับไว้ต่อสู้นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ต่อสู้ชีวิตมากนะครับ เป็นครอบครัวที่ไม่เคยย่อท้อเขาไม่เคยแม้แต่ว่าเฮ้ยไม่เอาว่าเหนื่อยแล้วไม่ได้ทำเขาพยายามทำทุกวันทุกวันเพราะสิ่งเดียวคือลูกแล้วก็ต้องต่อสู้เพื่อพวกเขา
วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอขอบคุณเรื่องราวชีวิตของนางสาวการศินีมิสาธากับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการสู้ชีวิตที่ทำให้เห็นว่าแม้อุปสรรคที่พบเจอจะมากมายสักเพียงใด แต่ความรักความเข้าใจของทุกคนในครอบครัวจะเป็นแรงผลักดันพลังอันยิ่งใหญ่คอยประคับประคองให้ชีวิตค่อยๆก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้